อะไรอยู่ เล่นไปให้แกะ เดี๋ยวเด้อ โอ้แกเล็บแกเล็บครับ เดี๋ยวแล้ว <laughs> อ่าแรมแรมต่อเตะต่อเตะ นะครับผมนะครับอ่าคลิปนี้กะ เบิ่งครับก้อยออกลูก <laughs> อีอำนาจนะครับผมนะครับ สาวอำนาจนะครับ ได้ออกแล้วนะครับกับลูกชายนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งต้องเบิ่งว่า มาเป็นยังไงนะครับใหญ่มาแต่ว่าหน้าตาก็โอเคนะครับผม แต่ว่าเป็ดตัวผู้ครับมานมัน นะครับผม แต่ว่าพอ ช่วงเช้าครับกับ ค่อยหน่อยครับเพิ่งออกมาขึ้นนี่ครับผมนะครับ ออกลูกมาขึ้นได้เพศผู้ครับผมนะครับ ตัวนี้พ่อเพิ่นกะเป็น พ่อรับจ้างนะครับจูอำนาจเจริญนะครับผม นะครับผสมมาจากอำนาจเจริญนะครับ เป็นไอ้พ่อรับจ้างเนาะเอิญนะครับผม นะครับค่าผสมกับพัน หนึ่งครับผมนะฮะ ผสมแล้ว ผสมทันว่าแล้วครับผมก็ออกครบตามกำหนดพอดีครับ นะครับ ออกมาเป็นเพศผู้สาวท้องแรกครับผมในท้องแรกนะครับ ท้องแรก สมบูรณ์ดีครับทั้งแม่ครับออกมากับบอจอยครับ อันนี้พอช่วงเพิ่นกิน นะครับเนาะ บำรุงเพิ่นนะครับ เริ่มแหนนมแล้วล่ะครับผมมาหอดกับบ่ได้บังคับแหนเองเลย <laughs> แม่กับแม่หูหูครับแม่แม่เป็นกับเป็นใจครับ ไก่แหดปกตินะครับ ย่างตัวแต่ตัวแต่ย่างย่างยังมันเก่งใจครับ มานี่มานี่เอ็ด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  นี่เป็นห่วง <laughs> อืม แล้วพอจีห่วง ได้ยินเสียงควายย่างอยู่เพิ่นเพิ่นงอกฮะ เกิดอืดครับผม ใหญ่เนี่ยเอิ้นกันเนี่ยเอิ้น ข้างในก็ได้ อืม ไม่ไม่กันทัน จุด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  จุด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  <coughs> โอ้ย ยืนจ้องพล่องอยู่เนี่ยครับ เออหูหัก ตาขาวดีครับ ถุงน่องถุงน่อง <laughs> ถุงน่อง เออ คอมีครับ คอมีตาแต้ม อืมแล้วเบิ่งใหญ่ขึ้นมามันสิเป็นจั่งใด อึดอึด อืม พ่อแม่เพิ่นก็มีอ่องอยู่แล้ว สิไปทางแม่หรือทางพ่อนะครับ หางหางยาวอยู่ครับ เออหางหอดหัวเข่า หางยาวหางยาว จะเป็น ลูกตัวแรกครับผมนะครับลูกตัวแรกของ คอกเรานะครับผมที่เลี้ยงควายเลี้ยงควายมาครับผมนะฮะนี่เป็น ลูกแรกนะครับที่มาเกิดอยู่กับเรานะครับ น่ารักมากยังไม่ได้ตั้งชื่อครับยังไม่ได้ตั้งชื่อ อืม จืดจืด นี่ครับยังไม่ได้ตั้งชื่อครับ ยังดู โชว์หน่อยโชว์หน่อย เออตา ตาเป็นเป็นตาเป็นอืม ตาแต้มครับตาแต้มตาแต้ม แก้มเป็นไงครับแก้มมีไหมมีครับแก้มมีมี นะครับมีมี อืม หูแอน <laughs> หูแอนหูแอน หูแอน เมียเพิ่น เมียเพิ่นก็มีอ่องมีแก้มจ้ำอยู่แล้วครับ อืม ดูกันยาวๆครับกับ ยังไม่ตั้งชื่อครับผมเดี๋ยวจังสิ เออการมาผมจังสิ นัดตั้งชื่อให้เพิ่นครับว่าจะตั้งชื่อว่าจังใดครับผม เฮ้ยหวัดดีเร็ว หวัดดีดู หวัดดีหวัดดีหวัดดี หวัดดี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  เออ ชูแวบนี่ดูครับกับแบ้เก นะครับได้สามแม่ได้ทองครับ นั่นกับทองเหมือนกันครับทั้งสามนะครับ ด้านใน สีหลังปีใบ นะครับ ตัวนั้น ตัวนี้ ตัวนี้เพิ่งได้สองเดือนกว่าอีกตัวเลยไปพุ่น ในพูดครับ อันนั้นก็สิประมาณมีนา มกรากุมภาประมาณกุมภามีนาครับ ตัวนั้นก็ซ้ำๆกันครับห่างกันอยู่ประมาณเดือนหนึ่งครับกุมภากับมีนาให้กันครับ นะครับผม ครับผมคลิปดีขอจบไปเพียงแค่นี้ครับผ่านไปกับเอาบายบายเลยเร็วเฮ้ย ครับกับ ควายตัวแรกของคอกเราครับผม ที่มาเกิดอยู่กับเราครับสวัสดีครับ